สวัสดีค่ะ ช่องอัมพร iceland Channel นะคะ วันนี้ ฝนตกอีกแล้วนะคะคอยติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูค่ะฝนตกแรงมากเลยวันนี้ อากาศไม่ดีมากจ้า ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตก ตกแรงมากเลย ดูเสียงฝนนะจ๊ะ เสียงฝนตก ฝนตกค่ะ วันนี้พบหมออีกแล้วนะคะ พบหมอนวด หมอบำบัดค่ะ ฝนตก รอรถ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ นอตโต้เนตโต้ เนตโต้ ฝนตกแรงจริงๆเลยเนี่ย อากาศมันดีเนี่ย